สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมเป้รถตู้มือสองเกรด A ของเพชรยนต์นะครับ เป็นวิศวกรฝ่ายขายนะครับชำนาญการเรื่องรถตู้นะครับ ดูรถเป็นนะครับ สกรีนรถให้ลูกค้าได้นะครับ รถทุกคันเนี่ยมาตรฐานของเราก็คือไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ และก็ไม่ไม่มีจมน้ำไม่มีต่อต่อตัวรถ ไม่มีดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ รถสภาพต้องเดิมจากโรงงานเท่านั้นนะครับ รถเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันจะเป็นรถที่ขับยาวๆ ยืดอายุการใช้งานนะครับ ผมยังเลือกเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ ที่เอามาให้ผู้ชมได้ดูทุกคันนะครับ ที่ถ่ายนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ที่ต้องเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้รถต้องโปร่งใสเท่านั้นนะครับ รถต้องไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าซื้อกับเรานะครับ สบายใจได้เลยนะครับ เรานะครับ มีตัวตนชัดเจนนะครับรถทุกคันเราการันตีให้ด้วยนะครับ มีการันตีหลังการขายให้อีกนะครับดังนั้นซื้อกับเราสบายใจได้นะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับรถตู้นะครับ ดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดเก้า แน่นอนนะครับ สีขาวคันนี้นะครับ สีขาวกระจังหน้าสีดำด้านนะครับ ป้ายฟ้านะครับคันนี้บอกก่อนว่านะครับ หน้ายาวนะครับ เป็นตัว Hiace สองจุดแปด จี แอล แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์หกหมื่นโลนะครับ ไมล์หกหมื่นโลเท่านั้นนะครับ ไมล์หกหมื่นโลสภาพเดิมนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ ราชการนะ ราชการใช้นะครับ ขับไม่ไกลนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังด้วยนะครับ คันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนงวดละประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้ได้โปรขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับ อยากได้นะครับ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ อยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ ทักมาโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ หรือจะเป็นเกียร์ออโต้ก็มีนะครับ นี่เวนจูรี่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นโครเมียมเห็นไหมครับ แบบนี้เป็นโครเมียมนะครับ ประตูไฟฟ้าเปิดได้ทั้งซ้ายและขวาเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้รถเดิมๆจากโรงงานสีขาวนะครับ กระจังหน้าเป็นเป็นโครเมียมไฟหน้า multi-reflector นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเช่นกันนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ที่สำคัญนี้ตรวจ เอช คิว จากบริษัทนอกมาด้วยนะครับ นี่ตรวจดูสกอร์ดูคะแนนได้เลย ถ้านะครับ ถ้ารถตรวจไม่ผ่านไม่ผ่านคุณภาพเนี่ยเขาจะไม่ติดตรงนี้ให้นะ แล้วก็ภาษีพรบต่างๆ ผมต่อให้หมด ค่าโอนค่าโอน ผมต่อให้หมดนะครับ ผมจ่ายให้หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ฟรีจะไปให้นะครับ คันนี้ราคาของเขานะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน สองจุดเจ็ด ตัว G ไมล์แสนหกรถประวัติศูนย์นะครับ ปีสิบแปดนะ รถปีสิบแปดกระจกไฟฟ้านะครับ ใครสนใจทักมาโทรมาคันนี้นะครับ รายได้เป็นสองเท่าของงวดนะครับ ผ่อนประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะครับ รายได้ก็ประมาณ สามหมื่น คันนี้ สามหมื่น สลิปเงินเดือนตรวจสอบได้นะครับ หรือจะเป็นฟาร์มวัวก็ฟาร์มใหญ่ๆก็ออกได้เช่นกันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยตอบโจทย์นะครับ สองเก้าสามสี่นะครับคันนี้นะนี่ครับสองเก้าสามสี่นะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับรถคันนี้เป็นโฉมปีสิบแปดนะครับโฉมไม่ได้เชนปีสิบแปดนะครับ ตัวนี้จะได้ตรงเรื่องของกระจกจะมีการปิดกระจกมานะครับเป็นเบาะภายในนะครับเบาะหนังเป็นเบาะหนังนะจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ไมล์แค่ แปดหมื่น นะครับคันนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ไมล์ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะครับไมล์น้อยๆนะครับรีบเลยเห็นแล้วก็รีบคว้านะครับ คันนี้ยังว่างยังโสดนะครับจองได้เลยนะครับอยู่เหนืออยู่ใต้นะครับอยู่ที่ไหนจองได้หมดนะครับอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดกรุงเทพมหานครมหานครครับผมเป้วิศวกรฝ่ายขายเพชรยนต์นะครับดูรถขายรถนะครับและดูรถสกรีนรถลูกค้าทุกคันนะครับดูรถเป็นนะครับบอกเลยดูรถเป็นดูเครื่องเดิมหัวน็อตเดิมอะไรเป็นยังไงมีทำอะไรมาหรือเปล่านะครับผมบอกเลยนะครับ ผ่านมือไปได้ก็ซื้อได้ครับ อ่ามาคันต่อไปนะครับรถตู้คันนี้นะ อ่าให้ดูก่อนนะครับชมหน้าชมตาของเขานะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตตรงกระจกเห็นไหมครับจะมีกระจกตรงนี้สองบานสไลด์ได้นะครับ แสดงว่าคันนี้รถปีสิบเจ็ดนะครับนี่คือข้อสังเกตง่ายๆนะครับคันนี้ปีสิบเจ็ดนะครับปีสิบเจ็ด กระจกนะครับก็เป็นดำเงาเมทัลลิกแบบนี้นะครับฟิล์มมีให้ครบเป็นเบาะผ้านะครับ ปีสิบเจ็ดแน่นอนนะครับนี่สิบเจ็ดจริงไหมมาดูครับนี่เห็นไหมปีสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เครื่อง สามพัน เกียร์แมนนวลนะครับเอาไป เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อสดก็ได้จะไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ลูกค้าผมส่วนใหญ่มาจากภูเก็ตบางบางท่านก็อยู่แบบร้อยเอ็ดอะไรเงี้ยเอาไปใช้ที่บ้านนะครับหรือนะครับหรือเอาไปใช้วิ่งงวิ่งงานวิ่งรถนักเรียนอะไรพวกนี้ครับ ถ้าอยากได้รถเลยไม่ต้องรอมาที่นี่ยังไงก็จบนะครับยังไงก็ได้รถแน่นอนนะครับ รถตู้เราขายเดือนหนึ่งประมาณสิบกว่าคันนะสิบกว่าคันนะครับแค่ที่นี่ที่เดียวนะครับไม่รวมที่อื่นนะเรามีสามสาขานะครับ อ่ะคันต่อไปนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ก็ปีสิบเจ็ดเช่นกันนะครับแต่เลขไมล์นะครับไมล์น้อยกว่าไมล์ เก้าหมื่น โลนะครับ รถตู้ไมล์ เก้าหมื่น ไมล์น้อยๆแบบนี้ผมบอกเลยเห็นแล้วรีบคว้านะครับเห็นแล้วรีบคว้าเลยนะครับ ไฟหน้ามัลติกระจังหน้าโครเมียมนะครับสภาพเดิมนะครับย้ำว่าสภาพเดิมเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆได้เดิมๆนะครับสภาพเดิมโรงงานนะครับสนใจนะครับทักมาโทรมาปรึกษากันนะครับไม่ว่ากันไม่ซื้อไม่ว่ากันโทรมาปรึกษาก่อนนะครับ อ่าคันนี้ก็ไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ทะเบียนเจ็ดหนึ่งห้าทะเบียนสวยด้วยนะ ขายถูกโฉลกเลขนี้นะครับนี่เจ็ดหนึ่งห้าราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ คันนี้เลยนะครับ ได้ หมื่นสาม หมื่นสี่ เนี่ยผ่อนงวดประมาณนี้นะครับเบาะสี่แถวนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับนี่เครื่อง สามพัน เกียร์แมนนวลนะ เกียร์โต้นะครับมีอยู่สองคันนะครับแต่เกียร์แมนนวลเนี่ยมีประมาณหกสิบกว่าคันนะครับเกียร์โต้หายากนะครับและราคาก็สูงกว่านะครับ ราคาสูงกว่าด้วยนะ แต่ใครอยากได้รถตู้สภาพดีๆราคาดีๆแบบนี้ทักมาโทรมานะครับ วันนี้ก็พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดินดูนะครับรถตู้ตรงนี้เป็นของโกดังสามนะ ของโกดังสามนะครับ ยังไม่รวมที่อื่นนะโกดังสาขาหนึ่งก็มีนะครับ นี่หกศูนย์สามทะเบียนนี้นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้ไมล์แสนสองนะ รถดีเซลทุกคันนะครับ ดีเซลทุกคันนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ อ่ารถเดิมๆสภาพเดิมนะครับ ย้ำว่าเดิมๆเลยเห็นไหมครับ เดิมๆนะ ได้รถสภาพเดิมนะครับ ออกได้นะครับ รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดนะครับ ออกได้เลย บางทีนะครับ รายได้เราไม่พอเรากู้ร่วมกับแฟนหรือครอบครัวที่บ้านก็ได้นะครับ เกษตรกรนะครับ มีเล่มคงเล่มเขียวนะครับ ออกได้เช่นกันนะครับ คันนี้ทะเบียน เก้าแปดศูนย์แปด นะครับ คันนี้ก็ยังว่างนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ไมล์ ปีสิบแปดนะ ปีสิบแปดด้วยนะครับ ปีสิบแปด คันนี้ไมล์แสนหกนะ ปีสิบแปด ไมล์แสนหกนะครับ แถมกล้องหน้ากล้องหลังบัตรเติมน้ำมันเอาไปอีกนะครับ แถมให้สามชุดเลย สามคุ้มนะครับ เรียกว่าคุ้มคุ้มเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็แถมให้นะครับ หรือหรือจะเป็นคันนี้นะครับ ด้านหลังก็มีนะครับ นี่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้นะครับ ปีสิบแปด เบาะหนังนะ ปีสิบแปด เบาะหนังนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆนะครับ ย้ำว่าเดิมนะครับ ไฟหน้ามัลติ กระจังหน้าโครเมียมสองชั้นนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ซื้อสดก็ได้จากไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ เรา คิว ซี ให้ลูกค้านะครับ ตอนเข้ามาหนึ่งรอบแล้ว ตอนจะไปตอนจะปล่อยก็ต้องอีกหนึ่งรอบนะครับ ตรวจให้ทุกอย่าง ระบบลงระบบไฟต่างๆนะครับ และนะครับ และนะ มีประกันให้ด้วยนะครับ หลังการขายนะครับ ไม่ใช่ซื้อพอขายไปแล้วตัวใครตัวมันไม่ใช่นะครับ เรามีประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับ คันนี้แต่งทรงลงล้อมีมงมีแม็กมาให้ด้วยนะ คันนี้พิเศษกว่าตัวอื่นด้วย และยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะ เก้าเจ็ดสองสี่ นะครับ แปดแสนเก้าพัน บาท แปดแสนเก้าพัน บาท ไม้แปดหมื่นหก ไม้แปดหมื่นหกเองนะครับ นี่ เดิมๆสวยๆเลยนะครับ รถไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เล่มตรวจสอบได้ไม่ชำรุดสูญหายนะครับ สนใจคันนี้ทักมาโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ คันนี้สภาพนี้นะครับ บอกเลยว่าเกรด A ทุกคันนะครับ ไม่เกรด A ไม่เดิมไม่ดีไม่ขายอย่างแน่นอนนะครับ รถตู้ของเรา ต้องเดิมต้องดีนะครับ ถึงจะขายได้นะครับ ไม่งั้นเราไม่เอามาขายแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามไปด้วยนะครับ ถ้าชอบรถตู้อยากได้รถตู้นะครับ เอาไปใช้ทำหากินนะ ทักมาโทรมานะครับ วันนี้เป้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะ กับรถตู้มือสองเกรด A ของเป้นะครับ เป้เป็น วิศวกรฝ่ายขายนะครับ และเป็นฝ่ายดูดูรถนะ ซื้อรถเข้าพวกนี้ครับ เราเป็นคนสกรีนด้วยนะ ดูรถนะครับ ถ้ารถดีเราจะบอกว่าเดิม ถ้ารถเดิมนะ เราบอกว่าเดิมนะครับ ไม่ มันต้องไม่มีชนอย่างเงี้ย ถ้ามีชนผมบอกว่าชนเลยนะครับ ซื้อขายตรงไปตรงมานะครับ ต้องเป้เท่านั้น อยากได้รถตู้นะครับ ปรึกษาเป้ โทรหาเป้ เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ด้านล่างนี้ ไอ ดี นี้ ไลน์นี้ ทักมา โทรมานะครับ ขอแค่เครดิตดีๆนะครับ ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดโบโล โทรมาได้เลยครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ซีทุกท่าน สวัสดีครับ